เมืองโบราณจันเสน เมืองโบราณจันเสนตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสน มีลักษณะเป็นเมืองโบราณ โดยมีคูเมืองเป็นเนินดินโดยรอบ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเกือบเป็นวงกลม ปัจจุบันยังเป็นลุ่มน้ำ มีร่องรอยของคูเมืองให้เห็นชัดเจน ในบริเวณนี้มีการขุดค้นพบวัตถุโบราณหลายอย่าง อาทิ พระพิมพ์ต่างๆ ตุ๊กตา ตะเกียง ฐานบัว ธรรมจักร ขวานหินขัดที่ทำจากโลหะ มีตุ้มหูที่ทำด้วยตะกั่วหรือดีบุก ใบหอกที่ทำด้วยสำริด เป็นต้น โดยสิ่งของโบราณเหล่านี้มีการเก็บรักษาไว้อย่างดี ที่พิพิธภัณฑ์จันเสน
เธอไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาให้เจอเธอรู้ว่าบนโลกนี้มีเธอคงไม่รักใคร คนนับล้านก็สู้เธอไม่ได้เลย จะไม่มองใคร No no.